Hello Hello everyone สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สิบห้า กคนะคะ คุณครูน้ำใจค่ะ รายงานตัวค่ะ หลังจากว่างเว้น การทำคลิปเกี่ยวกับบอนสีไปหลายคลิปนะคะ มัวแต่ไปเที่ยวนะคะ เพื่อนพาไปเที่ยว ก็เลยไปนะคะ คลิปที่แล้วนั้นครูก็พาไปที่ตลาดน้ำ ดอนหวายนะคะ ตลาดน้ำดอนหวาย ไปชมวัดดอนไปชมวัดแล้วก็ไปชม สินค้าไปช้อปปิ้งอะค่ะ ก็กลับมาเรียบร้อยละ นะคะ หลายวันละ อืมก็มานั่งอยู่ที่ สวนมินิการ์เด้นเนี่ยค่ะ ค่ะ ก็ส่องไปส่องมา ครู ก็มาเจอ บอนสีที่ใบเขาโตเอาโตเอาเห็นไหมคะ ในคลิปเห็นไหมคะ นะคะ ใบที่ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นใบ บอนสีอีเหนานะคะ แล้วก็ บอนสีลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะคะ ว่าเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ นะคะ เดินดูใกล้ๆค่ะ เนี่ยค่ะ เข้าใกล้แล้วก็จะรู้เลยว่าเขาใหญ่ขนาดไหน เนี่ยค่ะ เต็มจอเลย จากที่คุณครูเคยทำคลิป ที่ อี พี ที่หกสิบเอ็ดนะคะ อี พี ที่หกสิบเอ็ด ที่คุณครูถ่ายทำไว้นะคะคุณครูได้ย้อนกลับไปดูเนาะ ใบที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ช้างเผือกเอ่อ ช้างเผือกใบบัวเนี่ยค่ะ ใบเขาใหญ่ที่สุดเลย แต่ก่อนจะอยู่มุมทางซ้ายมือนะคะ มุมทางซ้ายมือซึ่งครูเปลี่ยนเป็นมุมของ <coughs> โทษค่ะ เปลี่ยนเป็นมุมของอโกนิมานะคะ แล้วก็เอาบอนสีมาไว้มุมนี้ค่ะ บัดนี้ <laughs> บอนสีอีเหนาของครูใหญ่กว่า บอนสีช้างเผือกใบบัวไปแล้วค่ะ นะคะช้างเผือกใบบัว กำลังแตกเป็นพุ่มเป็นกออยู่ นะคะแต่ความใหญ่เขาลดลง แต่อีเหนาสิคะ อีเหนาขึ้นมาใบเดียวค่ะ หลังจากที่เขาทิ้งทิ้งใบนะคะ ทิ้งใบไป รอบแรกนะขึ้นหลายใบอยู่นะคะ พอรอบนี้เขาทิ้งใบ แล้วครูก็รอเขามานานเลย หลายเดือนเลยค่ะ และในที่สุดเขาก็โผล่มาให้เห็นใบเดียวอะค่ะ ใบเดียวก้านเดียว นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูก้าน ก้านเขานี่แหละค่ะ นะคะ นี่นะคะ ใบใหญ่จริงๆเลย แล้วก็ อีกใบหนึ่ง ก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ก็คือลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ เนี่ย ก็ใหญ่โตมโหฬารเช่นเดียวกัน กัดสีละเอียดยิบเลยนะคะเนี่ยกัดสีละเอียดยิบเลย สวยงามนะคะ นกกระทา นกกระทาก็ใบโตนะคะที่ขึ้นใหม่ แต่ใบเก่าเนี่ยก็อยู่คงทนนานมาก แก่แล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสักวันสองวันคุณครูก็ คุณครูก็จะตัดทิ้งนะคะ นี่แหละค่ะ สามต้นนี้ใบใหญ่จริงๆเลย เนี่ยค่ะ นกกระทา ลูกไม้ป่าก้านดำ ช้างเผือกใบบัว แล้วก็อีเหนา อีเหนาใหญ่สุดเลยค่ะ ใหญ่สุดเลยนะคะ ประเภทบอนสีใบใหญ่นะคะ ส่วนบอนสีที่สีเขียวล้วนแต่ก็ใบใหญ่ก็จะเป็นบอนสีนี่แหละค่ะ ไม่ยอมสลดเลยค่ะ ไม่ยอมจากไปเลย ก็คือจงอางค่ะ นี่นะคะจงอาง ใบก็ใหญ่ยาวนะคะ ก้านก็ยาว แข็งแรงค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ไม่ยอมไม่ยอมแก่ไม่ยอมจากไปง่ายๆนะคะ บอนสีนี่เขาก็แห้งไปไหม้ไป เน่าไปบ้างนะคะ นี่ค่ะจงอาง สุดยอดเลยนะคะสำหรับบอนที่ใบใหญ่นะคะ บอนใบใหญ่สีเขียวจงอางชั้นหนึ่งเลยค่ะ สุดยอด ส่วน บอนก้อนนี้ก็จะเป็นบอนสตูลนะคะก็ใบใหญ่ นะคะ แล้วก็บอนสี อีเหนา ช้างเผือก ช้างเผือกใบบัวนะคะลูกไม้ป่าก้านดำ แล้วก็ นกกระทาก็เป็นบอนพื้นบ้านน่ะนะคะ ค่ะ นี่เราชมบอนใบใหญ่กันแล้วนะคะ คุณครูก็จะผ่านมาที่บอนใบเล็กบ้าง นะคะเป็นกอเลย นะคะนี่เลยคุณครูซื้อมาใหม่เนี่ยแหละค่ะ ซื้อมาใหม่เลย ก็คือเจ้ากรุงไกเซอร์นี่แหละค่ะอยากได้เป็นกอเป็นพุ่ม นี่ก็ได้ผสมใจละ นะคะ สมใจแล้ว เอ่อชายชนคุณครูก็เพิ่งจะออกมาอีกหนึ่งใบกัดสีแดง สดใส นะคะ แล้วก็ แล้วก็บอนสีต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็มาจาก ตลาด ดอนหวายนะคะ ตลาดดอนหวายกระถางละยี่สิบบาท ก็มาจากตลาดดอนหวายนะคะ ไม่มีชื่อค่ะ คนขายเขาก็ไม่รู้จักชื่อแต่ครูว่าเขาสวยดีนะ นะคะจะเป็นลูกไม้หรือมีชื่อก็ไม่ทราบใบกลมแดงสวยเชียว นะคะ ยี่สิบบาทเอง จากตลาดน้ำดอนหวายเนี่ยแหละค่ะ ส่วนอันนี้มีชื่อใบกลมแดงนี่มีชื่อ แข็งแรงทนทานแต่ต้นไม่โตนะคะ อันนี้ก็คือชื่อนาราธิวาสนะคะ นาราธิวาส นะคะต้นอื่นๆก็ ใบก็เล็กๆยังไม่ ไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาใหม่ค่ะ นพเก้า นะคะ นพเก้าก็กำลังจะงามค่ะนพเก้า นะคะนี่ซื้อมาใหม่ อันนี้เขาก็ขึ้นใหม่ใบยังเล็กอยู่ ค่ะต้นนี้ค่ะ บอนสีต้นนี้ค่ะ ใบแรกที่บอกว่าสวยอันดับหนึ่งของครูในคลิปก่อนๆนะคะ ใบเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ เหี่ยว <laughs> เดี๋ยวก็ได้ตัดทิ้งแล้ว นะคะขึ้นมาใหม่ค่ะนี่ขึ้นมาใหม่ ยอดมงกุฎเนาะ ยอดมงกุฎขึ้นมาใหม่ใบหนึ่งแล้ว ดีใจจัง ดีใจเอ้ยดีใจจัง ได้บอนใบใหม่มาหนึ่งใบ นะคะเขากัดสีได้แค่นี้ละค่ะ บอนสีต้นนี้ภูมิใจนำเสนอเลยค่ะ นี่มาจาก หุบบอนค่ะ สวน น้องไอซ์ค่ะ หรือซีดชลบุรีนะคะ หลานชาย นะคะ เขาก็ให้มา เขาบอกว่า ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ของเขาเอง นะคะ สีดุดูเดือดดีเหมือนกัน นะคะ ดูใกล้ๆก็สวยนะ สีเขาหม่นหม่นออกแดงแดงคล้ำๆนะคะ ครูก็ว่าก็สวยดี เมื่อเช้ารดน้ำ น้ำก็เลยอยู่บนใบนิดหน่อยนะคะ สวยดีค่ะ แข็งแรง ก้านแข็งแรงมากเลย นะคะ ตั้งใบดีมากเลยค่ะ เอาอีกต้นหนึ่งลืมผ่านไปได้ยังไงเนี่ย ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็มาจาก ตลาดน้ำวัดดอนหวายนะคะ ไม่รู้จักชื่อค่ะ ได้มาสามต้นนะคะ กระถางละยี่สิบบาท สามต้นห้าสิบบาท <laughs> สุดยอดเลยถูก นี่ค่ะต้นข้างในค่ะ เขาบอกว่า เอ่อ อะไรนะ ช้างแดง ช้างแดงค่ะ ช้างแดง นะคะ ช้างแดง ค่ะ <laughs> โอเค นี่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  ค่ะ สามกอห้าสิบบาท <laughs> เออ ส่วนอันนี้ก็มาจากอของน้องซีดค่ะ หลานบอกว่าหลวงตามหาบัวเอ้ย หลวงตามหาบัว โทษค่ะ หลวง เออบอลหลวงตา เออ หลวงตาอะไรเนี่ย ครูไปติดหลวงตา หลวงตาบัวเรื่อยเลย อันนี้หลวงตานะคะ หลวงตาอะไรเนาะ นะคะ แล้วก็อันนี้ก็วักจอมทัพ นะคะ กัดสี ใบใบใบนี้แก่ละ ใบนี้เพิ่งขึ้นมาใหม่ อ๋อ หลวงตาเมือง นึกออกแล้ว หลวงตาเมืองค่ะ หลวงตาเมืองนะ อืม กัดสี สีแดง นะคะ ใบแข็งแรงมาก ใบหนาค่ะ อันนี้ก็ฮองเฮา ของน้องพรนะ ของเยพรชาแนลนะคะ ของเยพรก็ได้มาหลายต้น แต่ละแม่กุสุมา แต่ละแม่กุสุมา นะคะ อ๋อตอนนี้เยอะแยะไปหมดเลย ของคุณครู เต็มเนื้อที่แล้วค่ะ ก็ต้องรอว่าต้นไหนยุบยุบใบยุบหัว ครูก็จะสั่งซื้อใหม่ นะคะ สั่งซื้อใหม่ แต่วันนี้ภูมิใจนำเสนอเลยค่ะ อีเหนาค่ะ <laughs> สุดยอดเลย สุดยอดของ บอนสีใบใหญ่ค่ะ อีเหนานะคะ ก็คลิปนี้ก็สมควรแก่เวลานะคะ พาชมค่ะ ว่างๆ เช้าวันเสาร์ นะคะ ก็ขอจบคลิป คลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ที่ บอนสีอีเหนาเนี่ยแหละค่ะ ขอให้ทุกท่าน ที่ แวะเวียนเข้ามาชม ช่องของคุณครูนะคะ ก่อนจบก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ ให้เกียรติครูแล้วก็ไม่ลืมคุณครู นะคะ เข้ามาชมนะคะ ชอบก็กดไลค์นะคะ ใช่ก็กดแชร์ค่ะ ขอบคุณนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ